เอา หนึ่งตัวเอาใส่ก่อน โอ้กูว่ากูซื้อตลาดกินดีกว่าอย่างเงี้ย เชื่อไหมกูตั้งแต่กูเดินมากูเพิ่งเห็นตัวเมื่อกี้ตัวเดียวกูมาคนเดียวกูว่ากูไม่ได้สักตัวมึงเชื่อป่ะ อันนี้5 ตัว5 ตัวเนี่ยแผลเต็มหน้าเลย กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านโคกมีเดียนะครับในซีซั่นใหม่นะครับซีซั่นนี้ก็จะบอกว่า เราจะมีคอนเทนต์ที่สนุกๆและก็จริงจังมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเพื่อนๆจะเห็นรถคันนี้บ่อยๆนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปใช้ชีวิตแบบไทยบ้านนะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปหา จับตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนปาตังก้าเนี่ยแหละเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูว่าสถานที่เป็นยังไงใช้ชีวิตแบบไทยบ้านกับบ้านโคกมีเดียจ้ะ
ไม่คือโคตรลงทุนอ่ะ
ผู้เชี่ยวชาญอยู่ข้างหน้าเราเราดูการแต่งตัวเขากับเราก็ไม่เหมือนกันแล้วรองเท้าเราสองคนในรองเท้าแตะแต่รองเท้าเขาจะเป็นรองเท้าบูทนะครับ เราจะไปดูว่าเราได้ตั๊กแตนไหมอยากกินมากเพราะว่านั้นจันเอาไปให้กินแล้วมันอร่อย แล้วนี้ไปคลิก ไปเขี่ยดู Facebook ตั๊กแตนไข่ตั๊กแตนขีดละพัน นะแสดงว่ามีราคามาก ไปดูกัน แองแห้ง
เออ
ไปได้อยู่ไปเลย อ๋อ เอาละเพื่อนๆ ผู้ชำนาญการบอกว่า มีทีมหนึ่งไปบ้านผมภูสารนี่เราจะไปอีกที่เอาไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม เขาบอกว่าอันนี้ได้แน่นอนนะครับอีกทีมหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ต้องมีการเตรียมกับลูกทีมก่อนด้วยนะไม่ธรรมดา
บางที่มันก็ไม่มีนะ
อะไรนะ
ตั๊กแตนเนี่ย
บางที่ก็ไม่มี
บางที่ก็ไม่มีนะ
ไม่มีเลยนะ
เป็นสวนอ้อยเหมือนกันอะแต่ไม่มี ไปเลยไปเลย
ที่ถ่ายพี่เด้อว่านี่นะ
อ่ะซองเลยจันเอาละครับตอนนี้เพื่อนๆเราถึงแล้วนะครับนายเฮียน
บอกว่า อะไร
มาเรารู้ได้ไงว่าที่นี่มันมีตั๊กแตนหรือมันไม่มีตั๊กแตนเราดูจากตรงไหนหรือเราเคยมาก่อนแล้ว
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วนะครับดูสถานที่เพื่อนๆ ดูนี่เราอยู่กัน3 คนนะเนี่ย <laughs> เอามีอุปกรณ์อะไรบ้างขอดูอุปกรณ์หน่อยขอดูนายเฮียนหน่อยมีไฟฉายครอบหัวนะมีไฟ ครับ
อันนี้กันเลี้ยวใส่ตะกะแตน
แนวใส่ตั๊กแตนเนาะอาจารย์มีของเราเป็นแบบไหนแนวใส่ตั๊กแตนนะ
อ่ะหมวก
เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ้ง
โอเคใส่หมวกแล้วไปเดี๋ยวเราไปกันครับ เอาละครับอันนี้คือจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้ย
ฮะ
อาจารย์เราจะ แล้วเราต้องสังเกตยังไงมันมีตั๊กแตนไม่มีตั๊กแตนอาจารย์ อ๋ออยู่ใบอ้อย เอา
เอา
อาจารย์เราสองคนจะได้กี่ตัว <laughs> เดี๋ยวหากันเพื่อนๆอยู่ใบอ้อย
นี่อ๋อไม่ใช่
โอ้แล้วเขาตาดีอ่ะอาจารย์มองเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้
อ๋อ เฮ้อบ่เห็นจักตัวเลย
ไม่หมวกมึงบังตามะวะ
ไม่
ไม่มีนะ มันอยู่ใบอันนี้ไงอาจารย์เจอแล้วนะนี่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 
ไหนนะ
นี่นะเพื่อนๆนะนี่นี่นี่เห็นไหม เอา หนึ่งตัวเอาใส่ก่อน โอ้กูว่ากูซื้อตลาดกินดีกว่าอย่างเงี้ย เพื่อนๆเบาๆเลยครับมันเหมือนหนังสยองขวัญยังไงไม่รู้นะ เอาแม่จันไป
ไหนเด้อ
โอ้ยตายแล้ว2 ตัวแล้วโอเคไหนขอดูก่อนให้ดูก่อนนี่นะเพื่อนๆนะ
ตัว
ไป เพื่อนๆที่เห็นไหมเนี่ยดูผมเนี่ย โอ้โห มากระจ้านกำจับจำทางกลับได้ไหมเนี่ย
ต้องพยายามจำอยู่
เพื่อนๆตอนนี้ผมกำลังเข้ามาก็ลึกพอสมควรนะแต่ให้เขาบอกว่าให้สังเกตดูตรงปลายอ้อยนะครับว่ามัน จะนี่ไหมนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ อุ้ยนี่กว่าจะได้กินมันขนาดนี้เลยเหรอวะ เดี๋ยว
นี่นะเขาขายโลละพันแหละ
นี่นะครับ ต้องบอกคำเดียวว่านี่คือไม่ได้ว่าอยากกินอย่างเดียวนะอยากมาหาด้วยเขาหายังไงไงแต่เขาก็บอกว่าการหาตั๊กแตนเนี่ยนะเพื่อนๆ เขาต้องแบบว่าไงนะอาจารย์ใส่อะไรคุมไม่รู้เขาก็อธิบายของเขาอะในตามความคิดของเขาอะนะแต่ความเป็นจริงดูดิ <laughs> แม่งจับมือเปล่า
อันนั้นคือตามทุ่งนา
เอาเหรอ
ตามไร่อ้อยยังไม่เคยหาเหมือนกันนะ
เหี้ยปาดคอกูจะขาดอยู่แล้วเนี่ยอะไร
เอาทำไมไม่เจอสักตัว
ได้2 ตัวไปทอดแค่นั้นเหรอเฮ้ยให้คุมน้ำมันนะเว้ย เพื่อนๆดูนะเราก็ไม่ได้มาใกล้ๆนะเราไปมาไกลเลยนะเนี่ย มันต้องแต่การนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจันนั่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 น นี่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 นั่นแหละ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 
ก็เห็นอยู่กำลัง
นี่นะเพื่อนๆ
จะแพนกล้องไปไงหนึ่งสองสาม
โอ้ยอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายได้ไหมอ่ะ ไหนอ่ะ อยู่ไหนเพื่อนๆตามพื้นนี่อาจจะไม่มีใช่ไหมนะเฮียน อ้าว
เงียบไปแล้ว
นากูเงียบไปแล้ว ตามพื้นอาจจะไม่มีนะครับเขาบอกให้ดูปลายยอดอ้อยนะครับเพื่อนๆนะ ดูปลายยอดอ้อยนะ จันจะเดินมาเป็นโลแล้วนะ กูก็ตั้งใจหาอยู่เด้อ เฮ้ย เจอแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่
ตัวหนึ่ง
โอเคขอดูหน่อยครับ ขอดูกล้องนี้ด้วย นี่นะเพื่อนๆนะนี่ตั๊กแตนพันธุ์อะไรไหมจัน ก็ไม่รู้อ่ะก็จะ
ไม่รู้อะ
แต่ก็สวยดีเอาไหม อุ้ยเก่งอ่ะ ระวัง
สี่ตัว
อุ้ยเราต้องหาทีละแปลงอย่างนี้เลยเหรอ มึงกว่ามันจะได้อ่ะ หนึ่งสองสามได้อีกแล้วเพื่อนๆอยู่ตรงไหนอ่ะ
มามามา
อุ้ย โดด
โดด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  ตามตาม
เอ้ยได้ไหม
เอ้า
เอ้ย
พลาดแหน่
เอา <laughs> ไม่ให้พลาดด้วยนะ
พลาดต้องจับให้ได้
เอ้ยจัน
อุ้ยตัวเบลอเลย
นี่ขามันปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้า
ถ้ามันมีก็คือกลับเด้อ ยินบ่
ใช่ใช่ใช่
มาเด้อ
นี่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 เจอแล้ว
คือมาลองเก้ากันเด้อ
เจอแล้วเจอแล้วแล้ว
เอาละจับเอาซะละ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมึงต้องมองไวจันมึงต้องมองไว
นี่ไงนี่ไง
ไหนเดี๋ยวน้าเห็นได้เยอะไหมอ่ะ เฮ้ยน้าเห็นไม่ได้เยอะวะ
อ้าว
โอ้
ไปเขียนเนาะ
เซียนเซียน
ไหนเอามาโชว์กล้องก่อนเอามาโชว์กล้องก่อนนี่นี่นี่กล้องอยู่นี่
ยังไง
โอ้ เขาได้เยอะกว่าเราอีกจาน ไม่เป็นไรเรามือใหม่เพื่อนๆต้องดูนะถ้ามุติเขาเป็นเพาะแบบเป็นฟาร์มเลี้ยงเนี่ยมันก็โอเคเนาะจันเนาะ แต่ถ้าเรามาจับกันแบบเนี้ยมันก็จะยากอยู่นิดนึงนะ
เออคงกินอร่อยแซ่บละ
มันก็คงกินทุกตัวเพื่อนๆนะ ดูดิแม่งบาดหน้าผมไม่หมดเลย <laughs> เราจะไปถึงไหนเราวกกลับเหมือนนายเฮียนไหมอ่ะ ขออนุญาตทะลุเลยนะครับไปล่องหน้า โอ้ย โอ้ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ค่อยๆค่อยๆโอเค อันนี้กลับไปทางถนนใช่ไหมหันหน้าไปทางถนนแล้วใช่ไหมคะนะ
เออ
กำลังจะเดินอีกล่องหนึ่งแล้วนะฮะเพื่อนๆ ต้องบอกว่า อันนี้ครั้งแรกของพวกเรานะดูเราพวกเรามา อย่างนี้เลยนะมืดอย่างนี้เลยนะ นี่ถ้าเราไม่บังอย่างนี้ก็คือมองไม่เห็นผมเลยนะ อ่ะ ร่องนี้ไม่มีอ่ะ
ยังไม่เห็นสักตัวเลย
ยังไม่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเราจะได้กี่ตัวนะ แม่ง คือจริงๆแล้วก็ซื้อกินได้นะครับแต่ว่า คืออยากมานะอยากรู้ว่าเขาจับกันยังไงทำไมเขาจับกันได้เยอะอย่างนู้นจับง่ายๆ ผมก็นึกว่าเขาจับง่ายๆมันไม่ง่ายซะแล้ว
อ๋อไม่มีเลย
ดูสิเพื่อนๆเรามากันไกลละ ไม่มีเลย บาดหน้าไปหมดแล้วเนี่ย อันนี้แมง อันนี้กินไม่ได้นะครับ ดูในขวดเราดูในขวดเราเพื่อนดูในขวดเรานะนี่ <laughs> เนี่ยโอ้ย
หล่องนี้ไม่มีเลยอ่ะ
ตัวแรกนี่โคตรดีใจเลยตัวต่อไปเริ่มซีเรียสแล้ว <laughs> ภาพเหมือนนักข่าวมากนะนักข่าวอาชญากรรมด้วยนะ มาตามหาอะไรสักอย่าง
<laughs> ปูพรมปูพรม
เหมือนปูพรมอ่ะ อ่ะโอเคเพื่อนๆออกมาแล้ว ยังไง <laughs> มาสรุปกันก่อน เดี๋ยวนะนั่นเย็นนะได้แต่เราไม่ได้
หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัว
ได้5 ตัวครับ
โอ้
อันนี้5 ตัว 5 ตัวเนี่ยแผลเต็มหน้าเลย เดี๋ยวเราจะมาอีกล็อกหนึ่งแล้วกันนะ ไปกันต่อครับไปกันต่อเพื่อนๆอย่าหยุด ให้ได้นะตรงเนี้ย ถามว่าให้อยากให้ได้ไหมอยากให้ได้แหละครับแต่ว่า มันจะได้ไหมนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆนะสมมตินะถ้าฝนตกเนี่ยเราจะจ้ำยังไงมันเละแน่เลย
อ๋อ ไม่เละไม่เละ
มันไม่เละหรอกมันแค่เดินไม่ได้เฉยๆใช่ไหม อันนี้ถ้าออกไปแล้วจะจำหน้าพี่ได้ไหมเนี่ย คมใบอ้อยมันปาดหน้ากูแบบ ทำไมไม่บอกผมว่ามันมาแล้วมันเป็นแบบนี้ กูก็คิดแต่ภาพว่าเอานั่นหวานเอาอะไรหวานอย่างนี้ไง ความหมายกูอะกูก็ฟังเนี่ยคันเนี้ย
ก็ครั้งแรกเหมือนกันปะล่ะ
แล้วมึงก็พูดถ้าแบบว่าให้กูเห็นแบบว่า
อันนั้นมันตั้งแต่เด็กน้อย
โอ้โห
ตั้งแต่เด็ก
วิธีการมันเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
ไม่เด็กน้อย ที่บ้านเขาไม่มีป่าอ้อยไงมีแต่ป่าข้าว
และคนพามาทำไมไม่พาไปป่าข้าววะ ถามคนพามาหน่อยดิ ไม่มีเลยนะจัน
อ้อ
ไหนเห็นได้เยอะไหม เอามาโชว์กล้อง
เดี๋ยว
จันเขาได้เต็มกับครูแล้วแม่จัน
แหม
ดูดิ
โอ้
มันใช่เหรอทำไมตาดีจัง
เขายังได้หาตัวอยู่เลย
มันใช่เลยจัน มาที่เดียวกันอยู่นะ เอาเพื่อนๆเจอแล้วเจอแล้วเพื่อนๆอย่าให้หนีนะจัน
เอาตัวแรกก่อนเนาะ
เอาให้อย่าให้หนีอย่าให้หนีจันอย่าให้หนี โอ้ยตีตัวแรกไปแล้ว
ตัวแรก นี่ตัวหนึ่ง
ซื้อตลาดกินก็อร่อยเหมือนกันแหละ อยากรู้ไงว่าวิธีจับเขาจับแบบไหนมันอยู่ตรงปลาย อ้อยแสดงว่าน้าเหียนมองสูงแล้วน้าเหียนก็ไม่บอกวิธีจับก่อนนะ
เอา ก็จับเหมือนกันนั่นแหละเมื่อกี้มันก็ยังอยู่ต่ำๆตรงนี้เลย
เหรอ
เออไม่ได้จำเป็นว่าต้องอยู่สูง
เขาบอกว่าอยู่ปลายใบอ้อย
ๆอ๋อ
กูแสดงว่ากูต้องถ่ายสูงไว้ก่อนนี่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 นั่นแหละนั่นแหละ ฮึบสวยงามจันเชื่อไหมกูตั้งแต่กูเดินมากูมึงเห็นตัวเมื่อกี้ตัวเดียว ตั้งแต่กูเดินมาถ้ากูมาคนเดียวกูว่ากูไม่ได้สักตัวมึงเชื่อป่ะ
มองหาเลยตัวเดิมอ่ะ
มึงไม่มีหรอกตัวเดิมอ่ะคือถ้ามาบอกหลักการว่าถ้าส่องไฟแล้วมันจะสะท้อนแสงแวววับ
ไม่มีมันไม่ใช่ตากบตาเขียด
อันนี้มันไม่แวววับเลยนะเนี่ย โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองตามน้าผมดูนะครับว่าตามจันจันอาจจะไม่ได้แต่ถ้าตามน้าผมอาจจะได้นะเพราะเขาเต็มถังเลยนะ ไหนเห็นล้อด้วย โอ้ย มาเลยครับ มาเลยครับ มีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียวนะไม่มีหน้าที่หานะ ดูเพื่อนเราต้องมาอย่างเงี้ยเร็วดิ ดูดิเขาเดินไวมากอะนะ ถึงตัวแล้ว นี่เป็นน้าผมนะครับ นี่
ใครมีเยอะขนาด เปลี่ยนร่อง
เปลี่ยนร่องแล้ว โอเคเราถังมาให้ดูก่อนเลยให้ผมถือให้โอ้ย
โอ้ย
น้ามาไปไวมากเลยอะ ไหนขอจับถังหน่อยนี่เพื่อนๆโอ้โห เยอะจริง โพโดโพโดโพโดเลย จันเขาเปลี่ยนร่องแล้วนะไม่เห็นมีวิธีหาแบบว่าง่ายๆไหมไม่เห็นมองสูงๆหรือมองต่ำ
ไปซ่องไปก็เห็นบนซ่อง
ๆอ๋อส่องไปถ้าเห็นก็เห็นแต่
อืม
มันก็มีบ้างที่แบบว่าคาดกับมันใช่ไหม
อืม
วันนั้นไปหาที่ไหนทำไมถึงได้เยอะนะเห็นที่เอามาทอดอ่ะ
หานี่
มาที่นี่เหรอ ได้ไปเยอะแล้วก็เลยวันนี้ไม่น่าจะได้แล้วมั้ง เพื่อนนี่ใบอ้อยนะไม่ใช่ใบเตยนะ บาทนะแล้วก็ คนพามาก็ไม่บอกให้ใส่หน้ากากมาด้วยได้อีกแล้วครับ ใช่ไหม
ได้ดู
ฟึบนานเรียบร้อย นี่ โอเค ข้ามฟากไปดูจักรจันทร์ก่อนนะครับ ฮึบได้แล้วตัวหนึ่งเว้ยโอ้โหสองตัวจานเร็วๆเอาสามตัวจานอึบ กูได้3ตัวจาน
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
นี่ อยู่ในมืออยู่ในมือเอาทำยังไงเนี่ยในมือเขาทำยังไงเนี่ย เพื่อนๆดู แทงว่ามึงลุยมาแทงมันโดดหนีแล้วแหละกูก็
นี่
เอาได้อยู่ไปต่อไปต่อยังมีความหวังและกำลังใจจันกูเจออีกแล้วจัน ฮึบไป มาแล้วจันแล้วลูก ให้กูอย่างนี้ดิกูถึงจะสนุก กูตาดีแล้วนะมึงหลบได้เลย
ขีดละ100อ่ะในชุมแพอ่ะ
ขีดละ100เหรอโอ้เพื่อนๆมีราคาอยู่นะครับเนี่ยกินตั๊กแตนทอดแล้วอยากรู้วิธีเดี๋ยวมาดูเลย
จ้ะ
นี่เห็นละเห็นละ2ตัว เอาเลยจานเอาเลย
อีกตัวหนึ่งกระโดดนี้ละ
โอ้ยไม่เป็นไรหยิบใส่ก็ควรเลยปึ๊บเพื่อนๆได้อีกแล้ว โอ้โห ก็เริ่มสนุกแล้วนะฮะ เทคนิคก็คือไม่มีเทคนิคนะครับช่วยกันมองดูนะเพื่อนๆนะ นี่ก็ครั้งแรกของผมเหมือนกันแต่ว่า คิดว่านะตามทฤษฎีกูว่ามันถ้ามันเป็นใบแห้งๆมันอาจจะไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยว นี่นะเพื่อนๆดูแต่ละอันเหมือนเห็นทองอะครับ นั่นแหละความหมายอะ เฮ้ยจันอยู่บนหัวมึงตัวเบลออยู่อย่าเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าเดี๋ยวกูจัดเองกูจัดเองกูจัดเองจันหันมาจันหันมานี่เพื่อนๆโอ้โหเบ้งเลยตัวเบ้งเลยจับเองแก้วสนุกแล้วเว้ยมึงคิดตัวใหญ่อยู่นะ
ไหน
มองเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาพี่ไปจับแล้ว
มา ฮึบ ดูเพื่อนๆทั้งจับตั๊กแตนทั้ง <laughs> ต้องทำเลียวอีกนะเยอะแยะไปหมดนี่ตั๊กแตน กูคนเดียว
เดี๋ยว
ปึ๊บ เอามาฉันเอง นี่นะเพื่อนๆนะนี่นะเพื่อนๆนะเห็นไหมในกล้องเห็นไหม1 2ฮึบนี่ครับผมโอ้ยกูจะกินยันปีกเลยอะ <laughs> เอากูซื้อตลาดก็ได้นะจริงๆแล้วนะ จานข้ามเลน ไป คอไม่เลือดมาแล้วเหรอเนี่ย เตรียมจะหนีแล้วจาน ฮึบ
ได้ไหม
ฮึบนี่มันจะหนีกูได้ไงเราโอ้โหเพื่อนๆนี่1 2ฮึบนี่ วันนี้เขาว่ามันไม่เยอะนะเพื่อนๆนะ จริงๆแล้วปกติมันจะเยอะกว่านี้นะครับเฮ้ยจานข้างหลังข้างหลังเฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ถ้าอย่างเงี้ยผม ได้โอเคนะครับก็ ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่องบ้านโคกมีเดียนะครับกับซีซั่นใหม่นะครับซีซั่นนี้ real นะครับและก็จริงขึ้น ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เรากำลังจะไปทำนะครับก็ กับภารกิจพิชิต7จังหวัดนะครับครับด้วยรถซาเล้งนะครับ ในสโลแกนของ
มีสองตัวเลยกำลังสูสี
เดอะซาเล้งสตอรี่นะครับก็ฝากด้วยนะครับนี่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 เห็นไหม เห็นไหมเอ่ยเอาเลยไหมจัน
มาจัดการมันดิ
เอามันจะได้ไหมอะ ดูนะเพื่อนๆนะเดี๋ยว
นี่แอบซ่อนแล้ว
หนึ่ง มันจะได้หนึ่งตัวแล้วไม่ได้สองตัวใช่ไหม
สอง
อึ๊บได้สองตัวเลย ไอ้มือกูเป็นตะคริว <laughs> สอง ฮึบเรียบร้อย
อีกตัวหนึ่ง
ไหนอยู่ไหน ฮึบเรียบร้อย
ไม่โฟกัสตั๊กแตนเลยก็
มันจะรอด ฉันไม่ได้ยังไงเรา ถ่ายตลอดแหละ
สองปุ๊บ
หนึ่งสองเฮ้ย ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอมดิไม่ยอมดิเพื่อนดูดิเราต้องได้ดิ ฉันจะข้ามตัวเล็กไป สามตัวนู้นน่ะ เพื่อนๆนะ ตัวนี้นะวิธีการจับนะหนึ่ง สอง นึบหนึ่งตัว นึบสองตัว ตัวนี้ได้แล้ว นู่นตัวที่สามไปยัง จะได้รู้นะว่า กว่าจะได้หนึ่ง ขวดนี่มันขนาดไหน เดินไปตั้งหลักก่อนไหมท่าน ตรงออกไปจะถึงแล้วจะถึงถนนแล้วเนี่ยเสาไฟอยู่ตรงนี้เนี่ย เสาไฟอยู่ข้างบนหัวเนี่ย ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับเพราะว่า คอนเทนต์นี้จะจริงจังนะครับจะไม่เหมือนคอนเทนต์ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับที่เราไปกับออโต้พาออโต้ไปสวนสัตว์ใช้จักรยานไฟฟ้าทำนั่นทำนี่ครับตอนนี้เป็นคอนเทนต์ที่จริงจังขึ้นจริงจังขึ้นครับดูผู้ใหญ่ขึ้นนะครับนี่นะเพื่อนๆนะ มาตั้งหลักก่อนเลยไปดูของแม่จันกันแม่จันหันมา
โอ้โหรถเราอยู่นู่น อู้อย่างไกล
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย เนี่ย ได้แค่นี้เพื่อน
กี่ชั่วโมงกันเนี่ย
ๆไม่รู้อ่ะ โอเค เพื่อนๆเรามาตั้งหลักใหม่ ดูในเห็นกินน้ำแล้วนะครับ ยกกระจกเลย ไกลมากเลยนะ นี่เพื่อนๆนี่เราใช้ค่า F ต่ำไหม ใช้ปิดชัตเตอร์ต่ำนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเหมือนสว่างนะแต่จริงๆมันไม่ใช่นะ คือตอนนี้มันมืดมากเลยนะด้วยตาเปล่านะประทานโทษที นี่ จะเป็นอย่างนั้นเลยนะ แม่ตอนนี้กำลังทำอะไร
โทรหาอีกทีมหนึ่ง
<laughs>
ว่าทีมนั้นได้หรือเปล่านะ
อ๋อต้องถามกันเหรอ โอ้ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะสลับสับเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าให้แม่จัน
คุยกับแม่นะ
เป็นคน
แม่
ถ่ายนะครับเดี๋ยวเอาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะให้แม่จันนะครับเป็นคน จับเป็นคนถ่ายบ้างเดี๋ยวผมจะเป็นคนจับบ้างนะว่ามันจะเผื่อมันจะได้เยอะไงนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างใน หมุนเอาก็ได้ครับ เฮ้ยเจอแล้วแล้วกันต้องพร้อม เจอแล้วเจอแล้วนี่ เจอแล้วตับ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 
มาแล้ว
นี่ นี่ครับเพื่อนๆ ไปอยู่กับพ่อนะลูก โหถ้ามันเยอะมันจะเยอะขนาดไหนวะ โอเคครับเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้นะครับประมาณนึงเดี๋ยวเราจะให้ดูที่บ้านแล้วกันว่ามัน จะได้เยอะขนาดไหนตอนนี้ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้อันนี้แล้วก็เสร็จภารกิจแล้วดูนะเหียนนะครับนี่ โอ้ ดูของแม่จาน อ๋อ คนละเรื่องเลย
มืออาชีพกับมือสมัครเล่น
ใช่อันนี้เราครั้งแรกนะครับเพื่อนๆ อ๋อเห็นแล้ว นี่เพื่อนๆมันกินทำมันเอาไปกินได้เหรอ
ใช่เขียดตกปากเนาะ
กินไม่ได้เหรอ ไปเพื่อนๆเราพากันกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเราไปดูแล้วเราจะทำตอนพรุ่งนี้เช้าเราจะทำเมนูอะไรกินนะครับ
อุ้ยเสื้อเต็มตัว
นี่ ก็เดินทางกันกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเรา อากาศจะได้น้อยอยู่เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าเป็นวันพระ จริงๆแล้วเขาไม่ให้ออกมา หากินใช่ไหมแม่จัน
เป็นฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่เขาก็พากันมาเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
มอไซค์เขาจอดอยู่เนี่ยเขาก็ไปหาเหมือนกัน
จริงๆแล้วเขาบอกว่าไม่ให้ออกมาหากินนะครับแต่ว่าจริงๆมันแล้วแต่ ความเชื่อใครคนเชื่อใครเชื่อมันไงเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าพวกผมจะพากันทำอะไรกินนะครับแต่จริงๆแล้วอันนี้ครั้งแรกของแม่จันไหมมาจับตั๊กแตน
ครั้งแรก
เท่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือเหมือนแบบว่าต้องใช้แหหวานอย่างนั้นอย่างนี้ไอผมก็จินตนาการมันน่าจะง่ายเว้ยเดี๋ยวออกมาดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงที่ไหนได้ คือแบบ มันคนละเรื่องเลย และที่คุมหน้าเหมือนรู้นะเอาตัวเองเอาเสื้อมาอีกตัวหนึ่งไอเราก็ไม่ได้เอาเสื้อมาด้วย ครับหน้าเป็นรอยหมดแล้วเนี่ยดูนะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแม่จ๋าจะทำอะไรกินเดี๋ยวเราไปติดตามชมแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม
บ๊ายบายค่ะกลับบ้านกันเลย
นู่นมีคนเข้ามาเขามาหาเห็นไหมเยอะเลย
อุ้ยมีคนก็หาเยอะเลยอะ
หาเยอะมาหาเยอะ
รถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างถนนนะเต็มเลย เยอะเหมือนกันนะ แต่ที่เรารีบกลับก็ฝนมันจะตกแล้วดูมืดครึ้มเลย
ฝนมันจะตก จะตกครับ ถึงทางหลวงแล้วทางถนนดินดำแล้วเพื่อนๆบ้านเรากลับมาทางนี้แหละ หน้าแก๊งรออยู่ครับ คนใช้รถซาเล้งเยอะครับ คนใช้รถซาเล้งเยอะมากเลย เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ ให้ดูเต็มๆนี่คือของผม อันนี้คือของผมนะครับ แต่อันนี้คือของน้าผมนะครับ ที่ไปด้วยกันแต่ว่า แก ไม่เอานะแกให้ผมมาก็นี่ครับ ประมาณนี้เลยเยอะนะเนี่ยเยอะเลยเยอะเยอะอยู่โอ้ยมีตัวใหญ่ด้วย มีตัวใหญ่ด้วยเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวเราจะ ไปทำอะไรกินพรุ่งนี้เราจะเอาทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยววันนี้มันกลับมาดึกแล้วทุลักทุเลมาก แต่ว่าถ้าใครมีฟาร์มเลี้ยงก็ดี แต่นี่คือแบบว่า มันเป็นตั๊กแตนธรรมชาตินะ เอาโอเคพรุ่งนี้จะทำอะไรกินเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกัน และนี่ก็คืออาหารที่เรา ทำมาครับกับเมนูตั๊กแตน แบบนี้ครับเพื่อนๆนี่เป็นไง ยังไม่เห็นความคมชัดใช่ไหม นี่ครับนี่คือตั๊กแตนที่เรา เมื่อวานนะครับเป็นไงครับ พร้อมมาด้วยกับ ลาบหมูครับใครยังไม่กินข้าวนี่แซ่บแน่นอน มากะ ข้าวเหนียวครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันแล้วกันนะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่า เมนู ตั๊กแตนทอด มันไม่ได้กินง่ายๆอย่างที่เราคิดครับผม ฝากติดตามช่องบ้านโคกมีเดียซีซั่น2ด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ